สวัสดีค่ะเพื่อนๆผ่านพ้นวันสงกรานต์มานานแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างแล้วก็ได้ทำงานปักกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย สำหรับคลิปนี้นะคะอ้อนมีคอลเลกชันใหม่ค่ะซึ่งจะมาสอนนะคะ ก็คือเป็น ตุ๊กตาพวงกุญแจนะคะเครื่องแต่งกายสี่ภาคค่ะซึ่งก็มีทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันก็คือภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ของไทยเรานะคะเรามาดู อันแรกกันก่อนนะคะก็เป็นของภาคกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะคะภาคกลางนะคะแล้วก็มีตัวแท็กค่ะซึ่งเป็นลักษณะของ แต่ละ ภาคนะคะแต่ละภาคอ้อนจะออกแบบแท็กไม่เหมือนกันนะคะส่วนตัวนี้คือตัวผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าไหมของอ้อมีความแบบ ระยิบระยับใช่ไหมคะ อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นภาคเหนือค่ะ เป็นตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายแบบนี้นะคะตัวแท็กก็จะไม่เหมือนของภาคกลางนะคะตัวแท็กของภาคเหนือจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ไฟล์แต่ละภาคนะคะก็จะมีทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้าน แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาภาคกลางกลับมาให้ดูใหม่ว่าด้านหลังเป็นยังไงนะคะ ภาคกลางด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปภาคอีสานค่ะ ภาคอีสานก็จะมีตัวแท็กที่เปลี่ยนไปนะคะ เป็นไหมแบบเมทัลลิกนะคะก็จะ มีความแวววาวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ภาค สุดท้ายนะคะก็คือภาคใต้ค่ะก็จะมีทั้งด้านหน้า แล้วก็ ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีตัวแท็กของเขานะคะ ซึ่งแต่ละภาคก็ จะได้ตัวแท็กที่ต่างกันนะคะ งานพวกนี้เป็นงานที่เรียกว่า งาน appliqué นะคะ งาน appliqué แล้วก็งานปักลงบนตัวหนังค่ะ appliqué ก็คือส่วนที่เราเอาผ้ามาทดแทนตำแหน่งของการปักล้วนนะคะแล้วก็ ที่เห็นเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็น ลายปักเนี่ยก็จะเป็นใช้ไหม Metallic นะคะ ของ Madeira ค่ะ ก็จะมีความระยิบระยับทั้งตรงส่วนของตัวแท็กปักหนังก็เช่นกันนะคะ ไหมของ Madeira Metallic ตัวนี้นะคะ จะต่างจาก ไหมดิ้นเงินดิ้นทองทั่วไปนะคะ ก็คือมันจะ ขาดยากนะคะ แล้วก็การปัก ไหมพวกนี้นะคะ ที่เป็นดิ้นเงินดิ้นทองเนี่ย คนปักก็คงจะรู้กันนะคะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ เดี๋ยวปักขาดปักขาดนะคะ แต่ว่า มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าถ้าเป็นของ Madeira เนี่ย เขาจะปักได้อย่าง smooth แล้วก็ขาดยากมากๆนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อนก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ก็คือไหม ของ Madeira นะคะ ซึ่งเป็นไหมที่นำเข้าจากเยอรมันค่ะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ ที่ทำให้ตัวชิ้นงานคอลเลกชันของคอลเลกชันนี้ของอ้อนนะคะ มีความสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็มีความ พิเศษมากขึ้นไปอีกค่ะ เอาละค่ะ เตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง กระดาษรองปักแบบฉีก สอง ผ้านะคะ ที่จะใช้ทำตัวผิวนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า ผ้าที่ใช้ทำในส่วนของเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ กรรไกร ใยฟูนะคะ แล้วก็เข็มกับด้ายค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ไป เราจะเริ่มปักจากชิ้นงานด้านหน้าก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกๆนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการ appliqué ค่ะ โดยที่อันแรกจะเป็นการปักบอกตำแหน่งนะคะ อันที่สองจะเป็นการปักทับตำแหน่งที่เราวางผ้าลงไปค่ะ แล้วเราจึงตัดเอาผ้าส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนถัดๆมานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการปักลวดลายล้วนๆตามที่อ้อนออกแบบไว้ค่ะ แล้วก็แต่ละไฟล์นะคะ ขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนกันตามนี้นะคะ อ้อนจะขึงผ้าทำผิวนะคะ ไปพร้อมกระดาษรองปักแบบฉีกค่ะ ในสะดึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของไหมเงินและก็ไหมทองของ Madeira ตัวนี้นะคะ อ้อนจะมาสร้าง เป็นลวดลายในส่วนของเงินสีเงินและก็สีทองให้เกิดความระยิบระยับในตัวลายให้มากขึ้นค่ะ เรียกว่าไหม metallic นะคะ มีหลายไซส์หลายขนาด อ้อนจะเขียนแหล่งซื้อไว้ให้ที่ใต้ description box นะคะ กดปักขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการปักบอกตำแหน่งของผ้ารัดอกของสาวเหนือค่ะ อ้อนจะใช้ไหมสีดำนะคะ ในการปักบอกตำแหน่งค่ะ อ้อนเลือกผ้าสักหลาดสีแดงมาเป็นผ้าชิ้นรัดอกของสาวเหนือนะคะ การ Appliqué ไม่จำเป็นต้องใช้แค่ผ้าธรรมดานะคะ สามารถใช้หนังได้นะคะ กดปักครั้งต่อไปค่ะ จะเป็นการปักเพื่อ กดทับตำแหน่งของผ้าสักหลาดที่อ้อนวางลงไปนะคะ เพื่อให้รู้ขอบเขตว่าส่วนไหนที่จะต้องตัดทิ้งค่ะ พอปักเสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดเอาส่วนเกินทิ้งออกไปนะคะ พอตัดส่วนเกินทิ้งก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการปักบอกตำแหน่งของการวางผ้าถุงค่ะ ก็จะใช้ไหมสีดำเหมือนกันนะคะ ในการปักบอกตำแหน่งของผ้าถุงค่ะ พอปักบอกตำแหน่งเสร็จแล้วเราจะวางผ้าให้ครอบคลุมตำแหน่งนี้นะคะ ให้เกินออกไปค่ะ อ้อนก็จะวางผ้าชิ้นที่อ้อนต้องการทำเป็นผ้าถุงนะคะ วางให้ครอบคลุมตำแหน่งที่ปักไกด์ไว้นะคะ อย่างน้อยให้เลยออกไปด้านละหนึ่งเซนติเมตรค่ะ พอเราวางตำแหน่งโอเคแล้วนะคะ เราก็จะกดปักอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อทำการปักทับผ้าที่เราวางลงไปค่ะจากนั้นนะคะ ตรงส่วนด้านบนและก็ส่วนด้านล่างของผ้านะคะ เราจะตัดให้ชิดตะเข็บเลย ส่วนด้านข้างเราจะเผื่อตะเข็บออกไปค่ะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของผ้าถุงเลยนะคะ เราจะเผื่อตะเข็บออกไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านบนแล้วก็ด้านล่างเราจะตัดให้ชิดตะเข็บเลยนะคะ พอตัดแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ กดปักครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นการปักลวดลายค่ะ โดยที่อ้อนจะเริ่มจากการปักในส่วนของดอกที่สาวเหนือคนนี้กำลังถืออยู่นะคะ ก็คือสีขาวค่ะ จากนั้นนะคะก็จะไปในส่วนของตัวเครื่องประดับค่ะ ในส่วนของเครื่องประดับนี้นะคะ อ้อนใช้ไหม เมทัลลิกนะคะ ของ Madeira ค่ะ เป็นไหมสีออกสีทองทองนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะมันวาว แล้วก็สะท้อนแสงกว่าไหมธรรมดาทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ อ้อนจะเขียนแหล่งที่ซื้อไว้นะคะ ใต้ description ใต้ description box นะคะ ของคลิปนี้นะคะ เพื่อให้งานดูมีลักษณะเด่นขึ้นมาค่ะ เพราะไหมของเขาจะให้ความระยิบระยับนะคะ สมกับเป็นเครื่องประดับค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเครื่องประดับบนศีรษะของสาวเหนือคนนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นการปักตรงเข็มขัดนะคะ ของผู้หญิงนะคะ ในส่วนของเข็มขัดเนี่ยอ้อนก็ใช้ไหมสีทองแมททัลลิกของ Madeira เหมือนกันนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกของความระยิบระยับมากกว่าไหมธรรมดา ลองเปรียบเทียบดูนะคะในขณะที่อ้อนกำลังพากย์อยู่นี้นะคะ ฝนกำลังตกนะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนตกหรือว่าฟ้าร้องนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าเขาปักได้สมูทแล้วก็ไม่ขาดเลยค่ะแล้วอ้อนก็เลือกเอาไหมสีเงินนะคะ ของ Madeira เช่นเดียวกันนะคะ มาปักเป็นลวดลายของผ้าถุงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไหมแมททัลลิกเหมือนกันนะคะ ก็จะให้ความแวววาวเหมือนผ้าถุงจริงๆเลย ทางภาคเหนือนะคะ จะเรียกผ้าถุงว่าผ้าซิ่นนะคะ แล้วก็ลายที่อ้อนเลือกมานะคะ เป็นเรียกว่าผ้าซิ่นตีนจกนะคะ ตอนนี้ก็ปักในส่วนของเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ อ้อนตัดภาพมาที่เขาปักเส้นผมเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดเส้นทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ ทั้งผ้าถุงแล้วก็เครื่องประดับข้างบนศีรษะค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำชิ้นงานออกจากสะดึงเลยนะคะ แล้วก็ตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ เอางานออกจากสะดึงเลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะต่อที่ด้านหลังกันนะคะ ตัดเผื่อตะเข็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ มาสู่ขั้นตอนด้านหลังกันค่ะ หน้าตาไฟล์จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกๆจะเป็นการแอปพลิเก้ค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปักล้วนๆนะคะ แต่ละไฟล์นะคะจะมีขั้นตอนแอปพลิเก้แล้วก็การปักที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าใช้เทคนิคเดียวกันค่ะ ส่วนไฟล์ด้านหลังนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการปักเพื่อประกบชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเข้าหากันค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขึงผ้าที่ทำผิวนะคะ กับกระดาษรองปักลงในสะดึงค่ะ เช่นเดิมค่ะ กดปักครั้งแรกจะเป็นการปักบอกตำแหน่งของผ้าคาดอกของสาวเหนือนะคะ ใช้ไหมสีดำ เพราะว่าตอนสุดท้ายตอนตัดเส้นจะใช้สีดำล้วนนะคะ จะได้กลืนกันเลยนะคะ พอได้ตำแหน่งแล้วนะคะ อ้อนก็จะวางผ้าชิ้นคาดอกลงไปค่ะ อ้อนเลือกใช้เป็นผ้าสักหลาดนะคะ ตัวนี้ กดปักครั้งที่สองนะคะ จะเป็นการปักทับผ้าคาดอกค่ะ เพื่อให้ตัดเอาผ้าส่วนเกินออกนะคะ อันนี้ทั้งสี่ด้านเราจะตัดให้ชิดตะเข็บเลยค่ะ ปักครั้งถัดไปนะคะ จะเป็นการบอกตำแหน่งของผ้าถุงชิ้นด้านหลังค่ะ จากนั้นเราก็จะไปหาผ้าชิ้นผ้าถุงนะคะ มาวางให้ครอบคลุมตำแหน่งเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ อย่างน้อยเผื่อไปหนึ่งเซนติเมตรค่ะ วางผ้าชิ้นผ้าถุงนะคะ ลงไปให้ครอบคลุม แล้วก็เผื่อออกไปด้านละหนึ่งเซนติเมตร ทั่วตำแหน่งของผ้าถุงนะคะ อันนี้อ้อนเลือกสีให้มันเหมือนกับชิ้นหน้าเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปักเพื่อยึดผ้าถุงชิ้นที่เราแอปพลิเก้ติดกับผ้าชิ้นพื้นที่เป็นชิ้นผิวค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเอาผ้าส่วนเกินนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างออกนะคะ ให้ชิดตะเข็บนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ซ้ายขวา เราจะเผื่อตะเข็บไปด้านละอย่างน้อยหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ และกดปักครั้งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการปักลวดลายเหมือนกับขั้นตอนของการปักของส่วนด้านหน้าเลยค่ะ ปักลวดลายด้านหลังจนเสร็จเลยนะคะ ในส่วนชิ้นหน้าที่เราตัดทิ้งไว้นะคะ ให้หาเชือกนะคะ ยาวประมาณ สี่ เซนติเมตรค่ะ มาพับทบครึ่งนะคะ ให้นำสันทบนะคะ มาวางไว้ตรงหัวของน้องนะคะ ใช้สกอตเทปแปะยึดไว้ค่ะ แล้วนำมาประกบกับตัวชิ้นหลังนะคะ ที่ยังคงอยู่ในสะดึงค่ะ ทาบให้ตำแหน่งตรงกันนะคะ ทุกส่วน พอตำแหน่งครบตรงกันทุกส่วนแล้วนะคะ เราก็จะใช้สกอตเทปนะคะ แปะยึดไว้นะคะ แปะไว้เพื่อไม่ให้ตำแหน่งเคลื่อนค่ะ กดปักครั้งสุดท้ายนะคะ จะเป็นการปักประกบค่ะ โดยที่อ้อนออกแบบไว้ว่าจะเว้นช่องกลับผ้าไว้ให้นะคะ ในขั้นตอนนี้ควรจะเลือกสีไหมนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับผิวค่ะเสร็จจากนี้นะคะ เราจะตัดเผื่อตะเข็บให้เท่ากับชิ้นที่เราตัดเผื่อตะเข็บไว้นะคะ ตัดภาพมาที่การปักแท็กค่ะ งานนี้นะคะ อ้อนจะใช้ไหมเงินไหมทองนะคะ ในการปักค่ะ ไหมเป็นของ Madeira นะคะ เรียกว่าไหมเมทัลลิกค่ะ จะเห็นว่าเขาก็สามารถปักลงบนหนังเทียมนะคะ ได้อย่างไม่สะดุดเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ไหมทั่วไปก็สามารถขาดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เหนียวพอที่จะปักลงบนตัวหนังค่ะ ตรงคำว่า Thailand นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้นะคะ เพราะว่าอ้อนไม่ได้ใส่เข้าไปในไฟล์ต้นแบบค่ะ อันนี้อ้อนใส่เข้าไปเองนะคะ คำว่า Thailand อันนี้อ้อนจะปักเป็นสองแท็กนะคะ สำหรับของชายหนึ่งแล้วก็หญิงหนึ่งค่ะ สามารถทำในสะดึง สิบคูณสิบ ได้เลยนะคะ ทั้งในส่วนของตัวตุ๊กตาแล้วก็ในส่วนของตัวแท็กค่ะ ในส่วนของตัวแท็กนะคะ อ้อนจะให้ไปชิ้นเดียวนะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาวางเป็นสองชิ้นแบบนี้ได้ค่ะ อ้อนออกแบบไว้แต่ละภาค แต่ละแท็กต่างกันนะคะ จะเท่ากับสี่แท็กด้วยกันค่ะ ไหมด้านล่างตอนนี้นะคะ ยังเป็นไหมสีขาวอยู่นะคะ แต่ไหมด้านบนเป็นไหม Metallic นะคะ ของ Madeira ค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้มีแค่สีทอง สีเงิน หรือว่าสีที่อ้อนเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ยังมีไหมอีกหลายสีเลยค่ะ ที่เป็นแบบ Metallic นะคะ แต่ที่อ้อนหยิบมานะคะ สามสีเพื่อมาปักเป็นตัวอย่างค่ะ ก่อนปักประกบอ้อนจะกรอเอาไหมที่สีคล้ายกับผ้าที่เราจะนำไปสอดไว้ใต้สะดึงนะคะ ให้สีคล้ายกันให้มากที่สุดนะคะ อ้อนใช้เป็นผ้าสักหลาดสีน้ำตาลค่ะ จากนั้นก็กดบวกไปหนึ่งฝีเข็มนะคะ ก่อนที่เราจะสอดเข้าไปใต้สะดึงค่ะ สอดผ้าสักหลาดเข้าไปใต้สะดึงให้ครอบคลุมนะคะ กับตัวลายด้านบนค่ะ พอเรารู้สึกว่าครอบคลุมดีแล้วก็ทำการกดปักครั้งสุดท้ายค่ะ เพื่อทำการปักประกบชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังให้เรียบร้อยค่ะ ด้านบนอ้อนใช้เป็นไหม Metallic ของ Madeira นะคะ ส่วนไหมด้านล่างนะคะ อ้อนใช้ไหมของ Madeira เช่นกันนะคะ แต่เป็นไหมปกติธรรมดานะคะ พอปักเสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบนะคะ จากขอบของแท็กอย่างน้อยหนึ่งมิลลิเมตรค่ะ ตัดเล็มไหมด้านหลังให้เรียบร้อยด้วยนะคะ พอปักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ออกจากสะดึงแล้วก็ตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ คลิปนะคะ บริเวณส่วนโค้งแล้วก็ส่วนที่เป็นมุมนะคะ กลับเอาด้านถูกออกมาเสร็จแล้วเราก็จะสอยปิดช่องกลับผ้านะคะ อ้อนก็จะมันเป็นแบบ AutoSewing นะคะ ก็คือสามารถนำมาประกบกันแล้วก็เย็บได้เลยนะคะ ส่วนการสอยปิดช่องกลับเนี่ยก็ต้องใช้ฝีมือกันนิดหน่อยนะคะ กับการใช้เข็มกับด้ายเพื่อมาสอยปิดช่องกลับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ก็จะได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแท็กนะคะ อ้อนใช้หนังความหนา ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เอ่อ ความหนา หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นผ้าสักหลาดแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถทำตามที่อ้อนสอนได้นะคะ เอาละค่ะ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะคะ ที่ทำให้งานอ้อนมันดู มีความพิเศษมากขึ้นด้วยไหม Metallic จาก Madeira ค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะคะที่ madeira Thailand หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะคะของ Madeira ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้อ้อนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ